สวัสดีค่ะหมอกวางนะคะทันตแพทย์หญิงนิศราธนาเลิกชัยค่ะก็ทำงานอยู่ที่คลินิกทันตกรรม About Tooth ค่ะปัจจุบันนะคะก็มีอยู่ทั้งหมดสามสาขานะคะตรงนี้นะคะเป็นสาขาปุณณวิถีค่ะลง บี ที เอส ปุณณวิถีได้เลยนะคะแล้วก็สาขาที่สองจะเป็นสาขาสยามสแควร์ค่ะอยู่ที่ตึกสยามสเคปนะคะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่กำลังจะเปิดนะคะอยู่ตรงทองหล่อค่ะ ก็ตอนที่เรียนเนี่ยใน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 คลาสเนี่ยก็มีโอกาสได้ทดลองใช้รากเทียมของ Osstem ค่ะก็เลย รู้จักแบรนด์นี้นะคะแล้วก็บวกกับเพื่อนที่เป็นเป็นทันตแพทย์ด้วยกันเนี่ยแนะนำมาด้วยนะคะ เคยเรียนทั้งหมดสองคอร์สประมาณ สองสาม คอร์สได้ค่ะตอนนั้นก็คือเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำ bone graft นะคะตอนนั้นเป็นอาจารย์จากเกาหลีเลยค่ะแล้วก็มีทำ hands-on ด้วยค่ะ รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็แบบได้ได้เจอแลกเปลี่ยนความรู้กับทันตแพทย์ท่านอื่นด้วยค่ะ ค่ะ Osstem เนี่ยเปิดในไทยเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วนะคะก็ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะในประเทศไทยค่ะคือส่วนตัวหมอเนี่ยหมอใช้ unit ของ Osstem อะค่ะจริงๆซื้อน่าจะประมาณ สี่ห้า ตัวได้แล้วค่ะคือใส่ทุกสาขาเลยก็รู้สึกว่าชอบในดีไซน์นะคะก็ด้วยเป็นแบรนด์จากเกาหลีเนอะด้วยแบบความแบบเป็นแฟชั่นแล้วก็ทันสมัยอะไรเงี้ยนะคะก็เลยรู้สึกว่าแบบติดใจแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยครบมากๆเรียกได้ว่าแบบเป็น all in one เลยนะคะเพื่อนๆนะคะทันตแพทย์เนี่ยหลายๆคนเนี่ยแบบบอกต่อแล้วก็แนะนำให้ใช้ยี่ห้อนี้นะคะทั้งเป็นทั้งรากเทียมทั้ง unit chair อย่างเงี้ยนะคะก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราได้แบบมีเพื่อนแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบมีความมั่นใจในการใช้มากขึ้นนะคะพนักงาน service นะคะทุกคนแบบดีมากๆนะคะอย่างเซลล์นะคะรวมถึงแบบสมมุติว่าต้องใช้ของด่วนหรือของแบบมาเร็วทันใจมากๆเลยค่ะ ที่ใช้เยอะมากเลยก็คือเป็นของ unit chair ค่ะเรียกว่าสั่งแล้วสั่งอีกนี้ล่าสุดก็เพิ่งเปิดสาขาเพิ่มก็มีสั่ง unit เพิ่มไปนะคะแล้วก็มีการใช้รากฟันเทียมด้วยค่ะแล้วก็เป็นเซตพวกทำ bone graft นะคะ sinus lift ก็คือสั่งมา full set เลยก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเซตสันนะคะของ Osstem ดูจากหน้าตาคือบอกว่าดูดูสวยงามมากนะคะก็เปิดเข้ามาเนี่ยก็คือจะมีแบบตัวหัวปักนะคะครบทุกไซส์เลยนะคะแล้วก็ตัวถาดตรงนี้สำหรับใส่หัวกอที่ใช้แล้วด้วยคือเรียกได้ว่าแบบสะดวกสบายมากๆนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกล่องรากเทียมนะคะที่ที่ใช้ก็คือของของหมอเองก็คือใช้เรียกได้ว่าสั่งมาแบบเกือบทุกรุ่นเลยนะคะคือคุณหมอที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นมีหมอ implant หมอศัลย์อะไรเงี้ยค่ะก็คือมักจะสั่งของ Osstem มานะคะ ก็ Product ของ Osstem นะคะ คือตัวที่แบบเป็นแบบในดวงใจหมอเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว unit นะคะ จริงๆ unit ของ Osstem เนี่ยมันไม่ได้ว่าแค่สวยอย่างเดียวนะคะ ฟังก์ชันมันครบมาก คือเรียกได้ว่าแบบเป็น all in one เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อหัวกรอนะคะ ก็คืออยู่ในเซตนะคะ แล้วก็มีหัว scaler นะคะ แล้วก็ที่วางของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าครบมากๆ แล้วก็ unit อ่ะจะบอกว่าทนทานมากๆ เบาะคือนุ่มมาก คนไข้จะบอกว่าโอเคแบบนอนสบายมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่วนของรากเทียมเนี่ยเออจริงๆอ่ะหมอชอบมากเพราะว่าอย่าง feedback จากคุณหมอที่ร้านเนี่ยก็คือจะใช้เป็น Product Osstem อยู่แล้ว แล้วก็ตัวสต็อกของที่ร้านเนี่ยก็คือจะเก็บสต็อกของ Osstem เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝังรากฟันเทียมแบบฟันหน้าฟันหลัง หรือว่าเคสที่ต้องมีการทำ bone graft หรือว่าทำ sinus lift เนี่ยจะบอกว่าของของ Osstem เนี่ยเขาจะมี system ให้เลือกเยอะมากนะคะ รวมถึงขนาดของรากเทียมเนี่ยที่มีหลากหลายนะคะ ก็ทำให้คุณหมอเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ตัวชนิดของรากเทียมด้วยค่ะ ถือว่าถูกใจมากๆนะคะ ก็ใช้ Product ของ Osstem มานานแค่ไหนแล้วนะคะ ถ้าเกิดอย่างเป็นตัว unit เลยเนี่ยก็คือใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นเปิดคลินิกเลยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วค่ะ ส่วนรากฟันเทียมก็ประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้วค่ะ ก็อยากขอแนะนำนะคะ ให้ลองมาใช้ดูนะคะ Product ของ Osstem ดูหรือว่าสามารถติดต่อเซลล์ได้นะคะ ทดลองแบบใช้ของก่อนก็ได้นะคะ รับรองว่าจะติดใจมากๆเลยค่ะ แล้วมาเป็นครอบครัว Osstem ด้วยกันนะคะ